อาเจียนของน้องแมวบ่งบอกอะไรได้บ้าง แล้วอ้วกของน้องแมวแต่ละสีบ่งบอกถึงโรคอะไรได้บ้าง วันนี้มีคำตอบค่ะ ต้องบอกก่อนเลยว่าตามธรรมชาติของน้องแมวแล้ว น้องแมวก็จะอาเจียนออกมาเมื่อได้กินอะไรที่ผิดสำแดงไปนะคะ แต่หากว่าเห็นว่าน้องแมวเนี่ยอาเจียนบ่อยๆ โดยไม่หยุดเลย นั่นเป็นสัญญาณเตือนว่าน้องแมวเนี่ยกำลังไม่สบายนะคะ ซึ่งสาเหตุหลักๆมาจากการติดเชื้อระบบทางเดินอาหาร ลำไส้อักเสบ การมีแผลในกระเพาะนะคะ ก็อาจจะมีเลือดปนออกมาด้วย ฉะนั้นเราต้องรีบพาไปหาสัตวแพทย์เลยนะคะ เมื่อน้องแมวเนี่ยอาเจียนไม่หยุดนะคะ เราต้องหมั่นสังเกตแมวของเรานะคะ ไปดูกันเลยดีกว่าว่าแมวอ้วกออกมาแต่ละสีเนี่ยมันบ่งบอกถึงโรคอะไรได้บ้างนะคะ แมวอ้วกเป็นสีเขียวจะบ่งบอกได้ว่าแมวกำลังติดเชื้อรุนแรงนะคะ จากภายในลำไส้หรือกระเพาะอาหารของน้องแมวนะคะ อันนี้คือปล่อยไว้ไม่ได้นะคะ ต้องพาไปพบสัตวแพทย์ด่วนเลยนะคะ เพราะว่ากำลังติดเชื้อรุนแรงด้วยนะคะ ส่วนสีเหลืองนะคะ ถ้าแมวอ้วกเป็นสีเหลือง นั่นเกิดจากน้ำย่อยของน้องแมวนะคะส่วนของน้ำย่อยของน้องแมวจะเป็นสีเหลือง ถ้าเกิดน้องแมวเนี่ยไม่ได้ซึมร่าเริงปกตินะคะ แต่ว่าอ้วกออกมาเป็นสีเหลือง อันนี้ก็เป็นปกตินะคะ ไม่ต้องเป็นกังวลอะไร ไม่ต้องไปหาหมอก็ได้ แต่ถ้า อาเจียนออกมาแล้วเป็นสีเหลือง แล้วซึม ไม่กินอาหาร ไม่วิ่งเล่น ไม่ร่าเริงเหมือนปกติ อาจจะเดาได้ว่าน้องแมวไม่ค่อยสบายแล้ว ให้รีบพาไปหาหมอด่วนเลยไม่งั้นก็อาจจะสายไปก็ได้นะคะ นั่นแหละ ถ้าเกิดว่าอ้วกออกมาแล้วมันเกิน3ครั้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ให้รีบพาไปพบสัตวแพทย์เลยเนาะ ถ้าน้องแมวอ้วกเป็นสีแดงนะคะ อันตรายและเป็นอาการที่รุนแรงที่อาจจะเกิดจากเส้นเลือดหลอดอาหารหรืออวัยวะภายในฉีกขาดก็ได้ เพราะว่ามันจะมีเลือดปนออกมาด้วยนะคะ จึงเป็นสีแดงนะ เบื้องต้นก็คือให้รีบพาไปหาหมอด่วนเลย เพราะว่าเราไม่รู้ว่าข้างในของน้องแมวเนี่ยตรงไหนเลือดออกบ้าง ไม่ว่าจะเป็นกระเพาะหลอดอาหารหรือว่าอวัยวะภายในร่างกายของน้องแมวนะคะ ต่อไปก็แมวอ้วกเป็นสีขาวนะคะ ถ้าเกิดมีอาการไอร่วมด้วยนะคะ แสดงว่าแมวอาจเป็นโรคหวัดเรื้อรัง ให้ ตรวจดีกว่านะคะ พาไปตรวจดีกว่าว่าเป็นอะไรกันแน่เนาะ ถ้าน้องแมวอ้วกออกมาเป็นสีน้ำตาล นั่นอาจจะหมายถึงว่าในกระเพาะของน้องแมวอาจจะมีเลือดออกก็ได้นะคะ ฉะนั้นเราก็รีบรักษาโดยด่วน เพราะว่าน้องแมวอาจจะเป็นโรคกระเพาะ
ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ